And welcome back to L W C Super Champ, ladies and gentlemen. Our sixth fight of the evening here will be fought over five rounds of action between fighters from Turkey and Thailand. Introducing to you first, fighting out of the blue corner. This fighter is twenty-seven years of age, has one hundred seventy-nine centimeters tall, with a professional fight record of thirty-eight fights with twenty-nine wins. Please put your hands together for Kenan Guzel from Turkey. L W C Super Champ. นักชกมุมน้ำเงินครับ เคนัน กูเซลจากประเทศตุรกีครับ สำหรับคู่นี้ครับมวยไทย ห้า ยกไต่บัลลังก์ลุมพินีครับ เราไปเจอกับนักมวยจากมุมแดงกันบ้าง เป็นนักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสุรินทร์ประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร นักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง แปดสิบห้า ไฟต์ชนะ หกสิบเอ็ด และเสมอ ห้า ครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับฉลามเพชรศิษย์พนมทอง from Thailand. ฉลามเพชรศิษย์พนมทอง from Surin, Thailand, ladies and gentlemen. ส่วนกรรมการของคู่นี้ขอมอบหน้าที่ให้คุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มาถึงคู่ที่หกนะครับเป็นมวยคู่เอกกำหนดห้ายกครับ ฉลามเพชรศิษย์พนมทองพบกับเคนันกูเซลจากตุรกีครับ
พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยครับสำหรับคู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ นักชกมุมแดงก็คือฉลามเพชรศิษย์พนมทองครับคนนี้เลยครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร แปดสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สาม ครับ ล่าสุดมาแพ้ให้กับแลมโบ้เพชรปตอนะครับ รายการ LWC Super Champ ครับ ก็ถือว่าเป็นจอมเก่าเลยครับคนนี้ยืนระยะได้นานมากนะครับ นักชกที่เตะซ้ายหนักมากคนหนึ่งครับสำหรับฉลามเพชรคนนี้ ส่วนมุมน้ำเงินครับ เคนันกูเซล นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบลูมวยไทยนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบเก้า แล้วก็แพ้ หก ล่าสุดชนะซามูเอล เอส เอสนาสตาเซียนะครับ เป็นรายการที่ชกอยู่บ้านเกิดนู่นแหละฮะตุรกีครับ อ่ะถือว่าวันนี้นี่ได้รับโอกาสดีครับชกเป็นคู่เอกครับประจำสัปดาห์นี้ครับรายการ LWC Super Champ ในรูปแบบห้ายกครับ
ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนส่งเสริมนะครับนักมวยที่เหมาะสมนะครับสำหรับ ในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีมวยไทยอารีนาแห่งนี้นะครับซึ่งปีหน้านี้เชื่อว่าจะมีการจัดชิงกันหลายคู่แน่นอนนะครับ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ Global House นะครับเรื่องของรางวัลพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นคู่มวยดุเดือดหรือว่านักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับที่สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ และของรางวัลพิเศษนะครับจากการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับแอนเดอร์ซินครับ ไต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับน็อกได้มอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาท กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับอาจารย์บุญเลิศแก้วพิทักษ์ จะยืนครบห้ายกหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โหเคนันกูเซลนี่ก็เชื่อแน่นอนนะครับว่าเป็นมวยหมัดครับ ส่วนฉลามเพชรนี่ไฟล่าสุดนี่ก็ชกที่นี่เลยครับ ในศึกมวยไทยทหารโลกก็แพ้ให้กับ แรมโบ้เพชรปตอไป วันนี้ก็ถือว่าจะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้วันนี้ถ้าเข้าฝักเข้าฟอร์มนี่เคนันกูเซลนี่อาจจะเหนื่อยครับสำหรับฉลามเพชรครับ
เอาละครับ ห้ายกนะครับคู่นี้ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีหนึ่งคู่ให้ชมกันนะครับในรูปแบบมวยไทยห้ายก ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นคู่นี้แหละครับรุ่นใหญ่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ ฉลามเพชรนี่ คือรูปร่างแกถือว่า เอาไว้รอรับมือต่างชาติได้สบายๆเลยครับ
ครับ
เป็นนักชกที่รูปร่างดีครับแล้วก็เรื่องของฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ แต่ดูประสบการณ์โชคโชน เคยปะทะระดับปกรณ์พีเคสัญชัยมาแล้วนะ
ครับโอ้โหถือว่าเก๋าเลยเลยครับ
อ่า ใช่ครับ
เจอมาหลายรุ่นเลยเลยครับ เดี๋ยวมาดูครับซ้ายกาบเชิงครับบ้านเกิดของฉลามเพชรเลยครับ จะหวดหนักหวดแรงไหมวันนี้ถ้าเข้าฝักเข้าฟอร์มวันนี้ก็โอ้โหสีข้างนี้น่าจะช้ำแล้วครับเคนันกูเซลครับ
ครับ
แต่อย่าพลาดไปโดนหมัดก่อนเท่านั้นเลยครับ
อืม ก็มีลูกหนักมาสู้ครับ เคนันกูเซลโดยเฉพาะหมัดนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของนักมวยต่างชาติหลายๆคนอยู่แล้วครับ นักมวยไทยก็น่าจะรู้ดีครับฉะนั้นก็ต้องวางแผนรับมือมาเป็นอย่างดี อ่าแข้งซ้ายกับหมัด วันนี้ อาวุธของใครจะทำได้ดีกว่าครับต้องลุ้นกัน
ขวานี่ก็เกร็งแน่นเลยครับเคนนันกูเซล ซ้ายมาแล้วครับจิ้มซ้ายไปก่อนครับฉลามเพชรครับ ยังไม่โดน มีตบฮุกขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้าย จิ้มยับซ้ายลำตัวครับกูเซล
ค่อยๆเบียดเข้าไปครับถือว่าเปิดเกม เดินเข้าหาตั้งแต่ต้นเกมต้นยกเลยนะครับ ยกที่หนึ่ง ก็มาด้วยความมั่นใจครับไม่ได้มาเล่นๆครับ นี่ฮะ
แต่คนนี้ไม่เล่นแน่นอนครับ
อ่า
บอกอย่าจ้องกันนานครับ ไปเลยครับห้ายกครับ ยกละสามนาทีครับพักสองนาที อาจจะต้องจูนอาจจะต้องวอร์มกันสักนิดหน่อยครับ การวางแผนในการชกห้ายกกับสามยกนี่มันก็ต่างกันด้วย สามยกนี่มีเวลาน้อยครับต้องใช้สอยอย่างประหยัด ใช้สอยให้เต็มที่ครับส่วนห้ายกนี่ก็ต้องเล็งต้องดูเชิงกันไปก่อนครับยกแรกๆผลีผลามไปนี่บางทีการชกการชกนี่มันจบลงแบบไม่คาดคิดเลยครับ ซ้ายก็ขยับรอนะครับฉลามเพชรครับแม่จะเตะก็ยังจังหวะผิดอยู่ครับอ้าวซ้ายวืดครับฉลามเพชร กูเซลค่อยๆเข้าไปครับเตะขวาก็ไม่โดน
ยังหาจังหวะอยู่ครับ กูเซล ทีบครับ ฉลามเพชรเองก็เป็นมวยประเภท ไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่แล้วครับรอจังหวะครับถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ไม่ออกแต่ว่าต้องระวังหมัดนี่ฮะอย่างที่บอกครับ หมัดของกูเซลธรรมดาที่ไหนแล้วครับ ยับยับต่อยครับโอ้
เอาเอาเอาไปแล้วครับไปแล้วโอ้ย
ยนั่นแหละครับพูดไม่ทันขาดคำครับโอ้ยโดนแล้วครับแม่มาโดนปลายยก จะหมดยกอยู่แล้วเชียว เอาละครับ ระฆังช่วยหรือเปล่าครับ ระฆังดังบอดีครับอือหือโอ้งานเข้าเลยครับพักกันก่อนครับเดี๋ยว
ยกแรกก็หวีดไปซะแล้วครับฉลามเพชรครับจะหมดยกอยู่แล้วครับ ไปเจอทีเด็ดของเคนนันคูเซลครับโอ้นี่ครับยืนรอเลยครับ อ่ะก่อนจะออกมาครับไปดูไฮไลท์กันก่อน โอ้เหมือนกับไม่มีอะไรนะครับยกแรกครับแต่ว่ามามีอะไรครับในช่วงปลายยกนี่ครับ จิ้มลำตัวไปก่อนครับ แยบซ้ายแล้วก็ขวาตบไปเบาๆครับ พอเห็นอาการนี่โอ้กูเซลนี่ตามเข้าไปเลยครับลูกนี้นี่ถ้าไม่เหนียวเชือกไว้นี่ก็แน่นอนครับต้องลงไป นั่งจำเบ้ากับพื้นเวทีเลยครับ โอ้อันตรายเลยครับยกสองครับคุณหนุ่ยครับ
งานเข้าครับ งานหนักงานหินเลยครับไปโดนนับแบบนี้เอาละครับต้องเอาคืนครับต้องหาจังหวะบวกแม่นๆครับ ฉลามเพชรนี่ครับเริ่มจะเดินเครื่องเดินเกมแล้วครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นข้อดีครับตรงที่ว่าเกมมันจะได้เปิดมากขึ้น พอมีคนโดนนับแบบนี้ นี่ครับแข้งซ้ายเริ่มมาครับเริ่มหวดหนักๆครับฉลามเพชร กูเซล ยังครับยังไม่ได้จังหวะต่อย แม่แกเขี่ยล่างก่อนครับให้พะวงครับ เขาพอตัวแล้วครับ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับฉลามเพชร จะได้ออกไหมจะได้ออกไหมยังครับยังไม่ได้จังหวะซ้ายก็ยังไม่โดน พยายามจะต่อยครับยังไม่โดนครับนั่นแหละครับ
โอ้โห ศอกครับ นับอีกแล้ว โอ้ก้มหน้าแบบนี้ไหวไหมครับ
โอ้โห แม่ถ้าแบบนี้ลำบากแล้วครับไม่ไหวครับ
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้มีดีแค่หมัดครับ โอ้นั่นแหละครับ ของแท้จากตุรกีครับวันนี้มาโชว์ฝีมือที่ลุมพินี โอ้จังหวะได้นับนี่หมัดนะครับจังหวะปิดเกมนี่ศอกครับเน้นๆเลยครับ
แล้วเขาไม่รีบเลยนะครับเคนันกูเซลครับตั้งแต่ต้นยกมาครับค่อยๆเดินเบียดเดินไล่ มีจังหวะให้ ฉลามเพชรนี่ได้ออกอาวุธบ้างครับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อยลำตัวเคาะลำตัวก่อนครับนี่ฉลามเพชรก็มีโต้คืนครับ นี่ครับต่อยกวนโอ้โหศอกลอดครับ ลอดกาดเข้าไปครับ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับโอ้โห แหวกกาดมาประเพณีเข้าไปครับเต็มเต็มปลายคาง โดนแล้วก็คงจะมึนเลยครับเพราะโดนจังจริงๆครับ โอ้โหน็อกสวยงามจริงสวยงามจริงๆครับเคนนากูเซลนี่ถือว่าแจ้งเกิดเลยนะครับในวันนี้ครับ พบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, in our sixth fight of the evening here, we have our winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Turkey, Kenan Güzel. ยินดีด้วยครับผู้ชนะของคู่ หก ในวันนี้ครับ เราวางไว้ ห้า ยกครับ อยู่ได้แค่ สอง เท่านั้นนะครับสำหรับนักชกจากมุมแดงฮะ